ใครที่เห็นว่านายเทวัญพิทักษ์ราชควรที่จะพ้นจากตำแหน่งประธานบริหาร เชิญยกมือค่ะ
ขอโทษครับ ขออนุญาตครับทุกคน ท่านประธานเทวัญมีเรื่องที่จะคุยกับทุกคนครับ
สวัสดีครับกรรมการบริหารทุกท่าน ผมเทวัญนะครับ ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับทุกคนครับ
มันหมดเวลาแล้ว นี่พวกเราทุกคนกำลังจะลงมติกันแล้ว
แต่ตามระเบียบแล้ว ผมต้องได้โอกาสชี้แจงและแก้ข้อกล่าวหาก่อนที่จะลงมตินะ
มันสายไปแล้วเทวัญ เธออยู่ไหนล่ะ เรารอกันตั้งแต่เช้าแล้ว
ผมก็อยู่กับคนของคุณช่อม่วงไง ที่พยายามขัดขวางไม่ให้ผมกลับไป
นี่เป็นเรื่องอะไรครับคุณช่อม่วง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ นี่คุณเทวัญ คุณอย่ามาสร้างเรื่องโกหกเพื่อถ่วงเวลาหน่อยเลย
ถ้าอย่างนั้น ผมขอยับยั้งการลงมติตามสิทธิประธานบริษัท และผมขอเลื่อนการประชุมเป็นบ่าย 3 โมง ผมจะเข้าไปชี้แจงเรื่องทั้งหมดด้วยตัวของผมเอง แล้วเจอกันนะครับ
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านพักผ่อนข้างนอกก่อนนะครับ แล้วเวลาบ่าย 3 โมง กลับมาลงมติกันใหม่ครับ
โอเคครับ
หาที่จับด้วย
ไอ้แกม พวกมึงโดนกูแน่
ทุกคนหาที่จับไว้
เธอคือความจริง ยิ่งกว่าความฝัน เธอทำให้ฉันรู้คุณค่าของ